กับ้าสู่ช่วงที่ของของสตอ l o ดนะครับช่วงนี้มากําหนดกลยุทธการลงทุนในตลาดทุ้นไทยกันบ้างนะครับถือว่าเป็นอีหนึ่งตลาดทุ้นที่ ค่อนข้างที่ตอนนี้เห็นสัญญาณการปรับตัวลดลงมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับแม้ว่าจะเป็นการปรับตัวลดลงมาไม่มากก็ตามนะครับโดยเห็นสัญญาณการปรับตัวลดลงมาช่วงเช้าลงมาได้ประมาณเกือบ5จุดนะครับตอนนี้อยู่ที่ระดับ1417.26จุดกําำหนดกลยุทธการลงทุนในช่วงนี้อย่างไรบ้างเดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมกันนะครับกับทางด้านของผู้มยการฝ่ายค้าหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ซ m b ประเทศไทยนะครับคุณนทวัตรอ้นรั์หรือพี่เปียครับพี่เปียสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณบินครับครับดูจากบรรยากาศเช้านี้เหมือนเห็นสัญญาณขึ้นไปเล็กน้อยครับช่วงเช้าครับแล้วก็ย่อลงมายังไงดีครับสําหรับการกําหนดคุยการลงทุนวันศุกร์นี้ครับเมื่อวานตลาดหุ้นขึ้นทดสอบแนวแนวต้านสําคัญเลยนะครับครับอยู่พันสี่ร้อยสามสิบครับซึ่งถ้าข้ามไปได้เนี่ยเขาจะไปได้ไกลแต่ถ้าข้ามไม่ได้เขาจะย่อลงมาก่อนครับครับวันนี้ก็เลยแสดงการย่อตัวลงมาอเพราะว่าไม่ผ่านหนึ่งสี่สาูนเมื่อวานอันนี้อันนี้ในเชิงเทคนิคนะครับครับ ดังนั้นแนวรับของเทคนิคอลจะอยู่ประมาณสักพันสี่ร้อยก็คือลงไปอีกสักได้อีกหน่อยนี่ครับครับนี่ในแง่ของในแง่ของพื้นฐานเนี่ย <c oughs> มันก็จะราคาน้ํามันเนี่ยยังยังดีอยู่ยังเบ็ดขาขึ้นอยู่แต่ว่าตอนนี้ปัญหาอยู่ที่ผลประกอบการของกลุ่มธนาคารอืซึ่งออกมาไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแล้วก็ยังมีแนวโน้มที่จะมงไม่ดีต่อไปอืก็เลยมีแรงขายจากผู้กองทุนในประเทศเนี่ยออกมาทางกลุ่มธนาคาร แล้วก็เมื่อวานเนี่ยพวกกลุ่มน้ํามันเนี่ยก็ขึ้นมาเยอะก็อาจจะมีแรงเทงรับกําไรออกมาบ้างครับหลักๆของเหตุผลของการปรับฐานก็ยังมีอยู่สองสองเหตุผลครัเปรียบกับด้านในประเทศทั้งนั้นเลยครับครับแม้ว่าเมื่อวานจะมีสัญญาณซื้อสุดที่จากต่างชาติก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยช่วยบรรยากาศตลาดเท่าไหร่ไหมครับพี่เปียครับเออมันจะช่วยแค่ว่าตลาดจะไม่ลงแรงตัวเน็ตบายจากฝรั่งซึ่ง ซึ่งเราไปดูค่าเงินบาทเราก็จะพบว่ามันมีแนวยังมีแนวน้มแข็งค่าอยู่ครับก็เลยทําให้เน็ต u y ยังคงอยู่อยังอยู่ในตลาดทุนไทยเนี่ยไปขั้นระยะหนึ่งเมื่อเน็ตายคงอยู่เนี่ยพูดหลักๆก,ก,ก็จะเวลาปรับฐานก็จะก็จะไม่ลงแรงครับครับเราก็เลยให้แนวรับไม่ได้ไกลจากจากจุดนี้เท่าไหร่ ทีนี้เราต้องย้อนกลับไปดูบรรยากาศตลาดหุ้นต่างประเทศกันบ้างอย่างค่ำคืนที่ผ่านมาสหรัฐเองเขาก็มีการปรับตัวลดลงส่วนหนึ่งเขามีการคาดการณ์เรื่องจากของราคาน้ํามันที่มีการปรับตัวลดลงด้วยถ้าดูจากในเรื่องของกราฟของหุ้นต่างประเทศอย่างสหรัฐพี่เปียกมองอยังไงบ้างครับได้ครับคุณคุณไดิ้ขึ้นกราฟได้เลยนะครับ๋ยวเล่าให้ฟังว่าเวลาเรานั่งดูตลาดตลาดทุนไทยก็เป็นส่วนหนึ่งของตลาดทุนโลกนะครับครับเวลาเราดูเราจะพบว่าอย่างดาวโจนส์เมื่อคืนลงมาก็ก็หลังจากขึ้นมาเยอะเหมือนบ้านเราเนี่ยครับก็ มีการปรับฐานบ้างซึ่งอาทิตย์หน้าก็อาจจะอยู่ในกรอบแท่งแดงนะครับครับที่ดาวโจนส์นะครับแต่ก็เป็นยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับที่ดาวโจนส์ถ้าดูจากกษนะกาบยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับใช่ครับใช่ครับที่เยอรมันนะครับผมไล่ไปเลยนะครับครับก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่แล้วก็เริ่มจะแข็งแรงขึ้นด้วยซ้ำไปสําหรับที่เยอรมันอืก็คือตลาดหุ้นเศรษฐกิจยุโรปกับอเมริกาเนี่ยไม่น่ากลัวครับตลาดหุ้นจีนชาติที่สามนะครับก็จะมีปัญหาภายในของเขาเองที่อาจจะมีหุ้นบางกลุ่มซึ่ง อนุมัติให้ขายเขาก็ขายกันนะครับครมาถึงกําหนดการที่ต้องขายก็ขายกันแต่ว่าขายยังไงก็ไม่หลุดสองพันเก้านะครับ,บ,รท,รบที่เชียงไฮคอขาเสิท์นะครับก็ยังยังยังถือว่าโอเคอยู่ตลาดเขาถือว่าไม่น่าสนใจแล้วไหมครับพี่เปียครับสำหรับจีนเนเออจริงจริงจริงถ้าผมถ้าเป็นผมจะลงทุนในกองทุนจีนผมจะลงทุนจังหวะแบบนี้น่าจะาเริ่มเข้าไปได้น่าจะเริ่มเข้าไปได้แล้วครับส่วนที่ญี่ปุ่นก็หลังจากผ่นดินไหวก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนักนะครับแต่ว่าทุนก็กลับขึ้นมาได้แล้ว ไต้หวันกับปรับตัวขึ้นมานะครับใช่ครับที่ไต้หวันก็ยังอยู่ในกรอบปรับฐานเหมือนเหมือนที่เราเจอตอนนี้ครับที่เกาหลีก็ฟื้นตัวได้ครับที่จาการ์ตาเองตอนนี้ก็คล้ายๆเราครับคือครปรับฐานแล้วก็ขึ้นราคายังยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยที่ให้ให้เป็นเกณฑ์หลักไว้ว่าขาขึ้นหรือขาลงไว้ก็คือเส้นสีชมพูกับเส้นสีฟ้านั่นแหละตลาดจาการ์ตาก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่เพราะนั้นโดยรวมๆเนี่ยตลาดหุ้นทั่วโลกเลยเนี่ย ไม่ใช่ขาลงอเราก็ไม่ใช่ขาลงครับเราก็อาจจะที่เราตามังเจออยู่เนี่ยคือช่วงปรับฐานเนื่องจากว่าไม่ผ่านแนวต้านสาคัญตาน้นี้ครับนะครับตัวเซตวีคที่ให้ไว้แนวรับสําคัญคือพันสามร้อยแปดสิบแปดหรือพันสามร้อยเก้าสิบก็ได้จำง่ายง่ายสามแปดแปดหรือหนึ่งสามเก้าศูนย์นะครับรับสำคัญนะครับครับซึ่งแนวรับอันเนี้ยตลาดหุักรเซตอินเด็กต้องไม่หลุดภายในกรอบสองสามอาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยครับ ดูเซตอินดิคเวคในรูปต่อไปนะครับผมวงเป็นวงกลมสีน้ำตาลไว้ให้เรากำลังอยู่ในช่วงวงกลมสีน้ำตาลนะครับคือมีการปรับฐานสักสามสัปดาห์จากนี้ไปนะครับแล้วก็จะไม่หลุดหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปดจากนั้นจัดการปรับฐานเสร็จก็จะขยับขึ้นต่อครับแปลว่าอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าอีกสองสามอาทิตย์เราจะเจอจากการปรับฐานนะครับตลาดจะไม่ไปไหนไกลนะครับครับภายในประมาณหนึ่งถึงสองอาทิตย์นี้ใช่ครับครับได้ครับ S <S> ผมสรุปให้ไหว้อย่างนี้ครับตลาดต่างประเทศยังมีแนวโน้มขาขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ยังจะต้องไปตามเขานะครับครับแนวโน้มใหญ่ๆของตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันเป็นกรอบไซด์เวย์อยู่กรอบเนี้ยจะทําให้หุ้นไม่ขึ้นทั้งตลาดนะครับครับจะขึ้นเป็นกลุ่มๆเป็นตัวๆมันแล้วแต่ข่าวบวกของแต่ละหุ้นนะค,ะครับโครงสร้างตลาดจะเป็นอย่างนี้นะครับส่วนในสามเดือนหนึ่งห้าเดือนข้างหน้าเนี่ยเราเป็นขาขึ้นอยู่คือแนวโน้ม ในระดับนันนขาขึ้นยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับแล้วที่เรายืนอยู่เป็นการปรับฐานเพื่อที่จะขึ้นต่อครับแย่ที่สุดของปีนี้จะอยู่ที่ปีห้าดีที่สุดจะอยู่ที่ปีทหกอันนี้เราคุยไว้เป็นระยะ,ะยะให้ฟังแล้วนะครับครับส่วนข่าวลบที่เราต้องตามอยู่ก็จะมีเรื่องการดำเนินในประเทศนะครับเรื่องการรับร่างและทมนูญหรือไม่นะครับมันตามกันอันนี้เป็นข่าวลบนะครับแล้วก็การฟื้นตัวของเศรษฐกิจผ่านผลประกอบการของพวกกลุ่มธนาคารนี่ก็สําคัญถ้าธนาคารฟื้น ครับเศรษฐกิจไทยก็คฟือนะครับซึ่งเบื้องต้นไต่มาแล้วออกมาดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถูกไหมครับพี่แปครับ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 ก็แปลว่ากลุ่มธนาคารยังยังมีแรงขายเยอะอยู่ครับครับแต่ว่ากลุ่มธนาคารมีข้อดีตรงที่ว่ามันจะมีผลผลค่อนข้างสูงนะครับราคาอยู่ปัจจุบันเนี้ยดังนั้นก็จะจะเก็บเพื่อรับปันผลก็ได้โดยเฉพาะกรุงไทยแบงก์นี่เราก็แนะนาให้เก็บันผลครับส่วนค่าเงินบาทเนี่ยนะครับมีแนวยังมีแนวโน้มแข็งค่าอยู่ครับผม นั่นหมายความว่าฝรั่งยังเน็ตบายต่อไปนะครับตัววิคเองก็มีแนวโน้มว่าน่าอาจจะมีลงแรงด้วยซ้ำไปนะครับ,ค,รบค้าข้าเงินบาทก็คือแข็งค่าแรงๆด้วยซ้ำไปราคาน้ำมันซึ่งเป็นเหตุผลหลักในการขึ้นของดัชนีรอบเนี้ยยังเป็นขาขึ้นอยู่ครับแนวต้านสำคัญอยู่ที่ประมาณ43 44เหรียญนะครับที่ในถ้าข้ามได้นี่ขาขึ้น ชุดใหญ่นะครับสำหรับน้ำมันแม้แบบว่าจะมีปัจจัยเรื่องของราคาน้ํามันที่เขาไม่ไม,ไม่ไม่มีการปรับลดลงมาด้วยเหรอพะะี่เบียร์ครับคือคือน้ํามันน้ํามันเวลาเราดูราคาน้ํามันเนี่ยมันจะผันผวนมีเหตุผลแค่สองอย่างะค,ะครับหนึ่งคือการประชุมกันระหว่างผู้ผลิตน้ํามันทั่วโลกครในเอเปกนอกเอเปกก็ได้ครับกับอีกคนหนึ่งอีกคนที่ต้องดูคือสต๊อกน้ํามันที่อเ,เมริกาสองตัวเนี้ยในปีเนี้ยจะผันผวนในแต่ละครั้งที่ประกาศอยู่แล้วนะครับครับ เพราะนั้นมันจะทําให้ราคาน้ํามันเนี่ยแหวงไปแกวงมา,างอยู่ช่งวงช่วงประมาณนี้ถูกไหมครอยู่ช่วงประมาณนี้ครับ,รบแต่ว่าถ้าเราเอาเทคนิคเข้าไปจับเราก็จะพบว่าถ้ามันแกวงไปแหวงมาแล้วมันยืนเหนือไอ้สี่สามสี่สี่เหรียญที่ในเม็กเ,เ,เนี่ยหรือที่เวสเท็กซ์เนี่ยแปลว่ามันกำลังเป็นขาขึ้น๋อครับแต่ตอนนี้เราแค่ว่าแต่มันติดแนวเราเห็นว่ามันติดแนวต้านอยู่มันก็จะมีข่าวร้ายบ้างสลับไปก็ตามดูมานิดนึงสําหรับในเม็กหรือที่เวสเท็กซ์นะครับ เมื่อเป็นน้ํามันเป็นขาขึ้นหุ้นในกลุ่มน้ำมันจึงน่าสนใจมากๆครับปตทจะเป็นตัวหลักนะครับปตทจะเป็นตัวหลักนะครับสํเป็นหัครับรอบการขึ้นในครั้งน้ารอบการขึ้นนะครับครับเอตอนนี้เขาทะลุกรอบที่ผมวางไว้คือสองร้อยเก้าสิบสี่ไปแล้วนะครับครับตอนนี้เรารอแค่ว่าขอให้ย่อเราอยากให้ย่อด้วยซ้ำไปเขายังไม่ย่อมาให้เลยนะครับครับเราก็รอว่าันนี้จะย่อไหมเท่าที่นั่งดู ราคาปตทก็ยังไม่ได้ไม่ได้ลงมาเลยนะครับครับตามเทคนิคควรจะต้องย่อก่อนไหมครับพี่เปียครับก่อนที่จะมีการขึ้นไปคือควรควรจะมีการย่อก่อนครับแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ไม่เห็นมันย่อก็เลยไม่รู้จะทําไงเพราะว่าถ้าถ้าเราซื้อไปแล้วเราขายไปแล้วเราล็อกคืนไม่ได้แล้วครับตอนนี้ที่มีปัญหาอยู่นะครับแนวรับจริงๆกรอบที่อยากให้คือต่ำกว่าสามร้อยนี่เราเก็บได้เลยนะครับถ้าเห็นต่ำกว่าสามร้อยเก็บได้เลยนะคหรับสำหรับปตทนะครับถ้าเห็นนะครับ ครับมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อน้ามันลงครับห้าหกเปอร์เซ็นเหมือนก่อนหน้านี้ต้นสัปดาห์เนี่ย <c oughs> แต่ว่าต้นสัปดาห์ก็ลงมาก็น้ามันไอ้ปทอทก็ไม่ยอมลงมาให้ซื้อ <c oughs> ตัวที่สองที่เกี่ยวข้องกับน้ามันคือปอลทอรพอ <c oughs> มีดนวตา้านอยู่ประมาณแปดสิบาทนะครับครับ <c oughs> เป็นดนวตา้านสําคัญอยู่ตอนนี้ขึ้นมาทดสอบจะขึ้นมาดสอบเออตรงนี้อาจจะซื้อซื้อไม่ซื้อไม่อ,ไมอ,ไมอาจจะซื้อแล้วมันไกลกันไปนะครับสำหรับเจ็ดสิบห้าบาทเนี่ยเจ็ดสิบห้าบาทเนี่ย ถ้าอยากได้ก็สักเจ็ดสิบเหรียญเจ็ดสิบาทถ้าจะซื้อนะครับคือถ้าย่อลงมาสักประมาณเจ็ดสิบสามารถซื้อได้นะครับซื้อได้ส่วนไอ้ขายก็อยู่ไม่เกินแปดสิบะครับครับบริบทหมดเวลาแล้วบอกผมด้วยนะครับผมได้ครับเชิญเลยครับพี่เปียครับเอ่อตัวต่อไปคือพ t t g c นะครับครับพ t t g c นี่ติดแนวต้านอยู่แนวต้านเขาอยู่ตรง Eat, หกสิบสามเนี่ยครับครับไว้นั้นวันนี้ก็ใครมีอยู่ก็ขายก่อนจะได้ครับพ t t g c ติดต้านอยู่หกสิบสามใครมีขายก่อนนะครับครับขายก่อนครับครับ แล้วก็ตัวที่รับได้ก็คือตัวท็อปนะครับตรง67บาทเนี่ยเป็นแนวรับอืมก็คือขายีดีซีแล้วมารับท็อปในกลุ่นน้ามัน3-4ตัวเราก็จะเล่นหนีครับตัวไหนขึ้นก็ขายลงมปหาหาตัวที่ยังไม่ขึ้นซื้อแทนอะไรเป็นวทเล่นมุนไปได้ส่วนปิโตเคมีนะครับซึ่งก็มีมีโดดเด่นขึ้นมาทางปูดใหญ่นะครับมีแรงซื้อเข้ามาแนวรับอยู่ประมาณ4-80ลงไปนะครับครับเป็นแนวรับเวลารับก็ช่วยแบ่งสักสองไม้นะครับ ่ารับไม้เดียวนะครับที่ื่ออย่ารับไม้เดียวนะครับแนวรับอยู่ต่ำกว่า480ถ้าเห็นก็ซื้อได้ครับต่ำกว่า480ซื้อได้นะครับสหรับแนวต้าน <S 3. S 2> ก็อยู่500บาทนะครับครับถ้าเห็นใกล้ๆ500จะขายก็ได้ครับใครที่ติดอยู่นานๆแล้วอยากจะขายก็ได้ครับไทย V L เป็นตัวหนึ่งที่ขึ้นมาแล้วค่อนข้างแรงครับเป็นกลุ่มปิโตรเคมีเหมือนกันรอบนี้น่าจะถ้าพักตัวนะครับถ้าเห็นประมาณสัก24บาทก็ซื้อได้นะครับพักตัวที่24นะครับ ครับแนวต้านอยู่สามสิบนะครับแนวต้านอยู่ที่สามสิบครับกับอยู่ในกรอบยี่สิบห้าถึงสามสิบตอนนี้จะวิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับครับ IRPC ก็เป็นกลุ่มในลงกันเหมือนกันนะครับครับแนวรับอยู่ประมาณสี่บาทแปดสิบสี่ครับถ้าเห็นก็ซื้อได้ครับสี่แปดสี่ถ้าเห็นนะครับครับถ้าเห็นก็ซื้อได้นะครับครับถัดไปครับพี่เบียร์ครับถัดไปถ้าดูเป็นกลุ่มธนาคารบ้างอย่างที่มีการพูดคุยกัน คุณนักาเป็นกลุ่มที่อ่อนแอที่สุดตอนนี้ในแง่พื้นฐานนะครับืทงบที่ประกาศออกมาเนี่ยต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดเป็นหลักนะครับแต่มีแต่มีจะมีตัวบวกกว่านักวิเคราะห์คาดเหมือนกันเช่นขนาดกลางหน่อยแต่ขนาดใหญ่มีปัญหาหมดเลยครับฉะนั้นตอนนี้ถือว่าขนาดใหญ่ถือว่าไม่น่าสนใจไหมครับในช่วงสั้นครับพี่เบียรครับสำหรับการเก็งกำไรนะครับสำหรับการเก็งกำไรสำหรับการที่เราจะถือเราจะซื้อแถวๆเนี้ยเคื่องจักมันลงมาเนี่ยแล้วก็อีกสักปลายปลายีเข้าไปขายช้างปหกเดือนข้างหน้าเนี่ย น่าสนใจมากๆโดยเฉพาะหุ้นที่มีเงินปันผลที่กำลังจะจ่ายในเดือนพฤษภาคมคือเหมาะสําหรับการซื้อเพื่อการลงทุนถูกไหมครับใช่ครับใช่คบทุกองครับทุกคำครับแบงก์กรุงเทพนี่อยากได้แถวประมาณร้อยหกสิบสองนะครับครับหกสิบสองหกสิบถึงหกสิบสองเนี่ยเก็บได้ถ้าชอบนะครับครับเกทีบีเนี่ยโทษทีเคแบงค์เนี่ยอยู่ประมาณสักร้อยหกสิบลงไปนะครับครับ ถ้าเห็นเราก็ดูจังหวะเก็บค่อยๆเก็บนะครับเวลาเราเล่นในเล่นรอบแบบนี้พยายามไม่ต้องให้มากกว่าห้าให้ให้มากกว่าสองไม้นะครับครับแบ่งเอาเป็นสองยี่สิบเปอร์เซ็นห้าครั้งสามสิบเปอร์เซ็นสามครั้งก็ได้แล้วแต่ครัซ S C ีก็เหมือนกันนะครับถ้าเห็นประมาณร้อยสามสิบลงไปเนี่ยครีดได้ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสามสิบนะครับตอนนี้มันชนแนวต้านที่ขีดให้อย่างย่ชงี C ีแนวต้านมันอยู่ร้อยสามเจ็ดบาทห้าสิบครับยงกำลังชนแนวต้านอยู่ ส่วน KTB เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าซื้อแล้วก็เก็บรายก็คือแนวแนวรับมันอยู่ประมาณสักสิบเจ็ดบาทสามสิบเนี่ยสิบเจ็ดบาทสี่สิบนี่แหละยิเราเราจะได้ผลกำเจ็ดสิบหกตังค์ประจ่ายประมาณกลางเดือนพฤษภาครับตรงนี้ก็สี่เปอร์เซ็นต์ผมว่าน่าสนใจแนวรับอยู่สิบเจ็ดบาทสี่สิบแนวต้านตอนนี้ติดอยู่สิบแปดนะครับสรุปหน่อยครับพี่เปียครับสำหรับการลงทุนในช่วงนี้ควรจะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงดีครับสำหรับจากทาง CIMB ครับ เล่นเก่งกันไรนะครับให้อยู่ในกลุ่มน้ํามันไว้อจริงๆรับเหมาก่อสร้างก็ได้ครับเพราะว่ามันมีโปรเจกต์ออกมาลงมาก็ซื้อได้ครับส่วนถ้าจะลงทุนสามเดือนหกเดือนให้อยู่ในกลุ่มธนาคารครับก็คือสําหรับการลงทุนในสามเดือนหกเดือนเป็นกลุ่มธนาคารแล้วถ้าหากว่าเป็นระยะยาวหน่อยให้ดูในกลุ่มของน้ํามันไว้นะครับระยะะยสั้นๆเขอให้ครับสั้นๆนะครับดูในกลุ่มน้ํามันไว้น้ำมันวิโดเคมีพวกนี้จะอยู่ในอยู่ในกลุ่มนี้ได้ ได้ครับขอบพระคุณมากนะครับพี่เปียครับครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์เซมบีประเทศไทยนะครับคุณนทวัน์อนรัตน์นะครับที่มีการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้ก็ประเมินนะครับจาก การที่ดีดตัวไปเมื่อวานของเซ็นเด็กไทยไม่สามารถผ่าน1,430จุดได้วันนี้เรนสัญญาณการปรับตัวย่อลงมาก่อนนะครับก็มองนะครับแนวรับนะครับรับสำคัญในช่วงนี้ถ้าหากว่ามีการย่อลงมาเพื่อเป็นการปรับฐานน่าจะเจอที่แถวระดับนะครับ1,388ถึง1,390จุดนะครับส่วนการลงทุนที่เป็นลนักษณะของการเก็งก,กำไรในระยะสั้นช่วงนี้พี่เปียงแนะนำเป็นกลุ่มของน้ำมันนะครับหรือพิโตเคมีและถ้าหากว่าจะลงทุนในระยะยาวในช่วงนี้นะครับยังคงเน้นเป็นกลุ่มของธนาคารที่ถือว่าน่าสนใจครับ นี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในเช้านี้ที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับหมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับผมมดิปประทุมตะและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ